สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมมาพบกับสองบ่าวแล้วครับผมมื้อนี้สองบ่าวพามากินของแซ่บครับผมนี่
แม่นครับ
ม่วงเฮาครับผม
ส่งแรงๆเด้อครับนี่
แมนครับ
กินคาต้นแซ่บๆเลยครับ
แมนครับ นี่ครับ
น้ำพริกน้ำปลาหวานครับ
แมนครับ
ยังละเหมียวจ๋าอยากกินน้ำบ่
<laughs> น้องเหมียว
อุ้ยหอมขนาดเนาะ
แมนครับอันนี้บักม่วงเบาเด้อครับนี่
ครับ
ม่วงเบาไต่ครับ
เบิ่งเด้อครับมันตาแซ่บคือหยังนี่
แมนครับ
จ๋า
จ้า ว่าแม่นน้องเหมียวอยากกินบ่เปล่า
โอ้ย
ตัวนี้หอมไม่ได้ไกลเลยครับนี่ หรือว่าอีกชื่อเอิญหนึ่งบางคนก็เอิญมะม่วงแอปเปิลเนาะ
แม่นครับ มันหอมคือจั่งมะม่วงน้อยนี่บ่าว
แมนครับ เด้อครับพี่น้องมาเด้อ นะครับ
เบิ่งว่าต้นสิคุยเบิ่งครับ ใส่เบิ่ง
นี่ครับ สมครับผม
ไหล
กินอยู่ยั่วพี่น้องก็เบาพุ่มครับ
<laughs> ครับผมได้แต่ถือกล่องนะ
แมนครับ นี่ครับ ใส่หัวผักเข้าไปครับ ใส่ไหมครับผม มาพุ่มใหญ่บาต้นกินเบิดต้นอยู่ครับนี่
<laughs> เสียบแห้งเลยบ่บ่าว
แซ่บแซ่บครับ นี่ครับใส่หัวผักในร้ายสินะครับ
แมงวันกอดัง <laughs> เป็นตาน้ำลายไหลก็อีก
แซ่บแห้งครับแล้วก็ผสมแห้งครับผม
ครับ
พี่น้องได้ยินเสียงกรอบไหมครับย่างกรอบครับ พี่น้องถามฟังเสียงนะครับผม แบบกรอบๆนะครับ
น้ำลายไหลเลยครับ
มาเด้อครับพี่น้องมากินน้ำมันกันครับ
อยู่กับพี่น้องยามแลงเนาะ
แม่นครับ อยู่หอตากล้องครับพี่น้องตากล้องอื่นน้ำลายนะครับ นี่แหละครับ แบบกรอบๆนะครับ
เพิ่นกิน หอมคักขนาด
แห้งครับ บักม่วงตัวนี้มันมีเอกลักษณ์คือหอมหอมแห้งเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
กินมันสิเลยยางหอมนะครับ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
เดี๋ยวมาใหม่ เต็มต้นนึงครับ
เดี๋ยวมาครับผม เดี๋ยวไงเพิ่นครับ
เกิดอยู่เบิดปีเด้อครับบักม่วงเบาภาคใต้นี่ครับ
เนียนครับ
เสียงรถเด้อครับผ่านไปผ่านมา
ปีเดียวนะครับนี่ครับนี่ครับปลูกน้ำบาวเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
ทีละหน่วยก็ได้เปล่า
นี่ครับ ในเพิ่นสิน้อยหน่อยครับนี่ กินในเพิ่นเลยก็ได้ครับ
โอ้ยยั่วคัก
<laughs> ตากล้องห้อยทนไหวแล้วครับพี่น้อง แซ่บแห้ง นี่ครับ สุดๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องหามาปลูกไว้ไหนนะครับนี่แซ่บแห้ง นะกินเพิ่นสิหอมครับ เวลายำนี่ texture เพิ่นสิบ่คือกันกับบักม่วงบ้านเฮานะครับ เพิ่นสิกรอบครับผม
คือบ่สดแจ่วนำบ่ เอาใส่ซ้อนสดเลย เอามาคุยขนาดนั้น
เนาะ
แม่น โอ้ย เบิ่งเพิ่นสดเด้อครับ
เอาใส่ที่เอากำสีมาครับ สุดยอดครับ แซ่บแห้ง ลงสีเลยครับพี่น้อง เอากระสด
ในเพิ่นก็บ่หึนแม่นบ่บ่าวบ่ขม
เมี่ยนครับกินในทุกส่วนนะครับนี่ ในเพิ่นสิบ่ขมคือจังหมูม่วงมันเฮาครับ
บ่ายหลาย
ซิมบ่ครับเบา
เดี๋ยวค่อยซิม
เดี๋ยว
ให้จบคลิปก่อนค่อยซิม ยั่วพี่น้องกันไปเลย
เดี๋ยวสิบอกว่า บ่ได้กินโดนแล้วครับนี่
ครับนี่ละคลิป <laughs> นี่ละคลิป นี่ละครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมสองบ่าวมายั่วพี่น้องให้ อยากบ่ม่วงนำสองบ่าวครับผม
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับผมบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับ บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
มาเด้อครับ